ใกล้จบลงแล้วค่ะปี 2024 ที่เต็มไปด้วยเรื่องดีๆ และประสบการณ์มากมาย เริ่มต้นปีใหม่ด้วย New Moon in Capricorn หรือพระจันทร์ใหม่ในราศีมังกร ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 31 ในวันสิ้นปีใหม่นี้ New Moon ราศีมังกรในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตของคุณ ราศีมังกรเป็นราศีธาตุดิน เป็นตัวแทนของความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น และแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และ New Moon ครั้งนี้เป็น New Moon ครั้งที่ 2 ของเดือน ซึ่งจะมีความ powerful มากกว่าปกติสำหรับการเซตเป้าหมายใหม่ๆของคุณค่ะ ราศีมังกรเป็นราศีที่ปกครองโดย Saturn หรือดาวเสาร์ ดาวเคราะห์ที่เปรียบเสมือน CEO นักบริหารจัดการและความมีระเบียบวินัย ราศีมังกรเป็นราศีประจำบ้าน 10 ตำแหน่งบ้านที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน ชื่อเสียง และภาพลักษณ์ทางสังคมของคุณ พลังงานของ New Moon ครั้งนี้จึงหมายถึงการตั้งเป้าหมายในระยะยาว เป้าหมายที่ยั่งยืนที่คุณต้องการในชีวิต จากการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนและมีการวางแผนที่ชัดเจน ไม่ใช่การเพ้อฝันหรือการจินตนาการเพื่อสิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้น แต่คือการตั้งเป้าหมายและการลงมือทำในเรื่องนั้นๆ ที่ตำแหน่ง Moon Transit ของคุณค่ะ คุณสามารถเข้าไปดูว่า New Moon ครั้งนี้ดาวจันทร์ของคุณโคจรอยู่ที่ตำแหน่งบ้านไหนได้จากหัวข้อ Transit Chart จากหน้าชาร์ตหลักของคุณค่ะ หรือเข้า Google พิมพ์ค้นหาตามนี้เลยนะคะ ใส่ข้อมูลของคุณให้เรียบร้อยค่ะ แล้วดูที่รูปพระจันทร์สีส้มรอบนอกนะคะตำแหน่งบ้านนั้นๆของคุณ คือพื้นที่หรือเรื่องราวต่างๆ ที่คุณควรให้ความสำคัญ ในการตั้งเป้าหมายในระยะยาวของคุณค่ะ ยกตัวอย่างชาร์ตนี้นะคะ ดาวจันทร์โคจรอยู่ที่ตำแหน่งบ้าน 5 ตำแหน่งบ้านที่หมายถึงการแสดงออก การใช้ความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกสนาน ความโรแมนติก และความมั่นใจในตัวเอง ตำแหน่งนี้จะเป็นตัวบอกว่าคุณจะสร้างรากฐานที่มั่นคงเพื่อเป้าหมายในระยะยาวของคุณได้จากเรื่องนั้นๆค่ะ อย่าลืมดูกันนะคะว่า New Moon ของคุณอยู่ที่ตำแหน่งบ้านไหน Happy New Moon and Happy New Year นะคะ Bye.